สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับเรายังอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลกันอย่างต่อเนื่องครับเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญที่จัดขึ้นในประเทศไทยครับฉะนั้นเรา run ยาวเป็นซีรีส์ยาวต่อเนื่องจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับภารกิจครั้งนี้เพื่อให้ไทยของเราโด่งดังที่สุดอย่างทั่วโลกตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของเรานะครับในการได้คะแนนความนิยมความเชื่อใจนะครับ เอฟ ไอ บี บี เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับทั้งในแง่ของยอดผู้ชมในแง่ของบรรยากาศต่างๆนานาวัน เอฟ ไอ บี ก็โพสต์ไปแล้วนะครับมีความสุขครับกับเกมของไทยแล้วก็ล่าสุดนี้โพสต์ย้ำอีกนะครับบอกว่าไทยเนี่ยนะทั้งสีสันเสียงเชียร์และก็อารมณ์กรุงเทพมอบทุกอย่างให้เรานะในเกมเมื่อคืนนี้ในขณะเดียวกันไทยก็ยังรักษาเส้นทางที่ถูกต้องในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้ประทับอกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับสีสันเสียงอารมณ์ในเกมที่เราเอาชนะทีมชาติสวีเดนไปได้สามต่อศูนย์ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นอะไรดีๆของเรานะครับได้มากมายความมั่นอกมั่นใจเอ่ยแรงกระเพื่อมที่จะทำให้เรากลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นฮะไทยไม่ใช่ทีมที่กินกันง่ายๆนะแม้จะพ่ายแพ้ก็ตามเล่นสนุกเล่นด้วย power เมื่อคืนทุกอย่างกลับมาหมดเลยนะครับขอแค่รักษาเสถียรภาพในเกมแบบนี้ให้ยังคงอยู่ต่อให้พ่าย สามศูนย์ แต่ถ้าเล่นมันนะเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยแฟนๆพร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุนเสมอมานะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับนักวอลเลย์บอลของเราก็ประทับใจและก็จะมองมันเป็นแรงผลักดันในการต่อสู้นะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรพิมพิชยาทัดดาวต่างออกมาพูดด้วยความรู้สึกที่ปลดล็อกเนี่ยฮะเล่นให้สนุกเราก็จะมีผลงานที่ดีตามมาด้วยนะครับฉะนั้นแล้วสำคัญก็คือเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับเราต้องชนะพวกเขาให้ได้เพื่อคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่มครับมันไม่ใช่แค่การคว้าอันดับหนึ่งมันคือการคว้าคะแนน ranking ที่มหาศาลอันนี้แหละสำคัญที่สุดการที่จะชนะนะครับหรือแพ้นะจะมีผลในการเข้าไปเจอกับทั้งเซอร์เบียและญี่ปุ่นครับสองทีมนี้เท่านั้นคุณคิดว่าเราเจอทีมไหนจะเล่นได้สนุกที่สุดผมอยากเห็นญี่ปุ่นนะแต่เซอร์เบียก็ดีนะฮะเราได้รับมือกับฮาร์กมาแล้วนะเราก็ไปรับมือกับบอสโควิดต่อแต่พวกนี้ค่อนข้างรู้สไตล์ไทยดีนะฮะแต่ต่างจากสวีเดนก็น่าจะลำบากหน่อยที่จะกินรวบให้เสร็จสับนะดูได้จากเกมเนเธอร์แลนด์นี่เลยฮะถ้าเราชนะได้นี่ผมว่าโมเมนตัมทุกอย่างมันเทมาแน่นอนนะที่ indoor วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเช่นเคยซึ่งสถิติมันก็ชี้ชัดนะครับว่าเราห้านัดหลังสุดก็คือพ่ายแพ้เนเธอร์แลนด์มาโดยตลอดแล้ว ศูนย์สาม ด้วยนะทุกเกมฮะ <laughs> เออฉะนั้นแล้วชนะคือกำไรนะฮะแพ้ก็ต้องปรับปรุงฟอร์มต่อไปเพื่อให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีสุดให้ได้ก็นอกจากในแง่ของเกมที่ประทับอกประทับใจแล้วนะครับในเกมเจอกับสวีเดนนะก็ยังมีในแง่ของการมีมิตรไมตรีน้ำใจต่อทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันนะแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งหลักที่เจอกันมาแต่เราให้กำลังใจแค่อย่างดิบดีนะฮะฮาร์กก็บอกอยู่ทึ่งกับแฟนวอลเลย์บอลไทยจริงๆแล้วเราเองก็ให้คำแนะนำนะครับนอกจากจะแนะนำในเกมแล้วการแนะนำนอกสนามคือสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้กับพวกเขาโดยเฉพาะผู้เล่นอายุน้อยที่จะพยายามต่อสู้เพื่อขึ้นมาเป็น ผู้เล่นที่โดดเด่นในอนาคต ปรากฏภาพครับของพรพรรณเกิดปราดที่กำลังปลอบประโลมผู้เล่นของสวีเดนครับลักษณะนี้ชัดเจนครับผู้เล่นสวีเดนเข้าไปหาพรพรรณเกิดปราดเพื่อจะพูดคุยด้วยนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาสนทนาอะไรกันนะตรงนั้นนะครับแต่ผู้เล่นสวีเดนเนี่ยปาดน้ำตาแล้วร้องไห้อธิบายความรู้สึกออกมาถึงความรู้สึกที่มีต่อพรพรรณเกิดปราดครับว่าเธอรู้สึกอย่างไรซึ่งอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันนะซึ่งพรพรรณก็กอดนะฮะแสดงความสามัคคีและความเป็นมิตรไมตรีมิตรภาพดีๆให้แก่ผู้เล่นท่านนี้ซึ่งผู้เล่นท่านนี้ก็จะจดจำแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขนะฮะ feel เหมือนปรึกษารุ่นพี่นะฮะซึ่งหลายคนก็เดาไปต่างๆนาว่าผู้เล่นท่านนี้เป็นใครกันนะเพราะว่าเห็นแต่มุมด้านหลังนะครับที่แฟนๆถ่ายมาก็ปรากฏแล้วสาวคนนี้ก็เผยความจริงออกมานะครับเราก็รู้กันแล้วว่าเธอเป็นใครเธอคือซอนยาลิเลียนารันคานนะครับตำแหน่งเซตเตอร์ของสวีเดนครับตัวเล็กๆเองนะเขาโพสต์อธิบายความรู้สึกของเขาเอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกคำดีๆเมื่อวานนะช่างเป็นคนที่น่าทึ่งทั้งในและนอกสนามและก็อิโมจิหัวใจนะฮะขอบคุณทุกคำดีๆนะก็น่าจะเป็นการให้คำแนะนำนั่นแหละเซตอย่างไรนะพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ก้าวสู่ระดับโลกที่ท็อปจริงๆเหมือนกับพรพรรณเกิดปราดนะที่เป็น เอ็ม วี พี ในลีกอเมริกาเธอบอกเลย Amazing ครับเธอเป็นผู้หญิงที่ Amazing สำหรับพรพรรณเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับโอ้เห็นภาพนี้แล้วน้ำตาไหลจริงๆนะเราเคยเห็นแต่ว่าคนไทยเราเอเชียเราได้พบไอดอลนะต่างประเทศแล้วแบบร้องไห้นะชื่นชมในความสำเร็จของเขาชื่นชมในตัวตนของเขาวันนี้เราได้เห็นฝรั่งนะชื่นชมคนไทยมันเป็นปลื้มซึ่งตัวของพรพรรณเกิดปราดได้รับเสียงชื่นชมเยอะมากในเกมค่ำคืนนี้คอมเมนต์ต่างประเทศพูดถึงชื่อของเธอมากมายครับเกี่ยวกับการเซตที่สุดยอดนี่ฮะหลายคนก็บอกครับการฟื้นตัวของพรพรรณเป็นเรื่องที่ขอชื่นชมเลยนะฉากของพรพรรณสวยงามมากบิดตรงกลางมันจะดูแปลกๆครับแบบว่ามือจะเซตไปอีกด้านหนึ่งอะแต่กับหันย้อนหลังนะทิศทางเปลี่ยนสวิงได้ตลอดแฟนๆบางคนของสวีเดนก็บอกว่าก็ควรเรียนรู้กับสไตล์การเล่นของพรพรรณเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมากเจอตอนเจอสวีเดนพรพรรณเก่งจริงๆนะนี่ฮะเนี่ยความจริงจริงๆแล้วฉันสังเกตเห็นการวางตัวของพรพรรณคล่องแคล่วแล้วดูดีมากบล็อกได้ยากมากจริงๆนะถ้าไทยมีมือตบมือฉมังนะสมมติว่าฮาร์กไปอยู่ฝั่งไทยเนี่ยนะคู่แข่งมีบรรลัยอ่ะงานนี้แต่พิมพิษเราก็ถือว่าโหดสุดๆแล้วล่ะทำคนเดียวอ่ะสูสีฮาร์กเลยอ่ะฮาร์กยี่สิบห้าพิมพิษยี่สิบสี่อ่ะเออเสริมแกร่งให้กับคนอื่นๆด้วยนะสาสิภาพรน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยนะขุนให้ดุขุนให้ดันเพื่อแบ่งเบาภาระของพิมพิชยาในตอนนี้เพราะว่าอย่างศศิภาพรนี่มีทรงโหดเลยล่ะนะอ่าก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ไทยของเราช่วยฮีลใจของผู้เล่นสวีเดนได้และนอกจากฮีลใจผู้เล่นสวีเดนนะครับการทำหน้าที่ของแฟนๆของไทยเองก็แข็งขันกันมากๆเพื่อที่จะช่วยผลักดันให้เราโดดเด่นนะครับในสายตาชาวโลกกับเรื่องการต้อนรับหรือการเอาใจใส่กับผู้เล่นต่างๆนะอย่างคนหนึ่งที่โดนเอาใจใส่มากๆก็คือ โฟร์ ที จากเวียดนาม โฟร์ ที เนี่ยโดนทัวร์ลงเยอะมากนะครับในเกมก่อนหน้านี้และเกมล่าสุดเนี่ยแม้ว่าเธอจะเป็นคนทำคะแนนได้สูงที่สุดในสังคมเวียดนามก็ยังไม่พอใจ มากเท่าไหร่นัก เพราะเขาบอกว่าฟอร์มของเธอไม่เสถียรแล้วก็เกิดดราม่ากันมากมายฮะว่าเธอเทียบไม่ได้กับบิดเจียนนะจนพวกสื่อหลักๆของเวียดนามพยายามเอาสถิติมากางให้เห็นว่าทันทิตาทุยทำผลงานได้ดีที่สุดแล้ว เป็นคนที่ทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของทีมที่ สิบเจ็ด คะแนนนะครับซึ่งแฟนๆเหล่ากลุ่มที่สนับสนุนเธอนะก็ออกมาตอบโต้พวกที่แอนตี้ โฟร์ ทีเหมือนกัน บอกว่าผลงานนี้สุดยอดมาก การกลับมาจากฟอร์มเดิมหลังจากอาการบาดเจ็บ เพียงแต่รู้สึกสงสารเธอที่โดนรุมโจมตีหลายครั้งจากแฟนๆเวียดนามซะเองนะนอกจากกลุ่มเหล่านี้นะที่สนับสนุน โฟร์ ที ก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลไทยที่พยายามสนับสนุน โฟร์ ที ทุกครั้งนะครับนอกจาก เอฟ ซี ของเธอแล้วแฟนคลับได้หลายคนนะนี่ครับอย่างภาพที่ปรากฏ โฟร์ ที ยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆชาวไทยอย่างเนืองแน่นนะครับโบกมือบ๊ายบายเธอระหว่างสองข้างทางและรอยยิ้มของ โฟร์ ที เนี่ยก็สดใสมากๆนะครับก็ช่วยเพิ่มพลังในการที่ทำให้เธอเนี่ยได้ต่อสู้อย่างมั่นใจนะไม่หวาดเกรงกลัวใครๆในสนามที่ประเทศไทยจนทำคะแนนขึ้นมาเป็น top หนึ่งของเวียดนามนะครับซึ่งแฟนๆไทยก็บอกว่าให้กำลังใจเธอและสนับสนุนเธอนะเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งเหมือนกันก็บอกไว้ก่อนนะครับแยกประเด็นกันได้นะประเด็นที่เขาพูดพูดกันนี่ก็คือประเด็นที่เวียดนามและสมาคมนะฮะทั้งโค้ชของเขามีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับกรณีอัปยศของตู้เย็นหรือเปล่านั่นทำให้เราพูดถึงทุกครั้งเกี่ยวกับวิบากกรรมของเหงียนนะครับไม่ใช่การไปแซะเขานะเออแฟนไทยรู้สึกแบบนั้นนะในกรณี โฟร์ ที เนี่ยเขาก็สนับสนุนเห็นไหมฮะให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคนไทยก็บอกเนี่ยสงสารมากแบกทีมให้มาถึงจุดนี้ตั้งแต่ยังไม่มีตู้เย็นมาวันที่นางฟอร์ม drop กับโดนด่าเละสงสาร โฟร์ ที ฮะบางคนบอกซึ่งมีแฟนๆเวียดนามนะครับที่สนับสนุน โฟร์ ที เช่นเดียวกันนะอยู่คนละฝั่งชาวเวียดนามก็บอกว่าแฟนคลับไทยน่ารักมากขอบคุณที่รักนักกีฬาของประเทศเราเสมอแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจสิ่งที่พวกคุณพูดแต่ขอบคุณนะเนี่ยขอขอบคุณที่สนับสนุน โฟร์ ที เธอต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมายและจากการบาดเจ็บแต่เธอไม่เคยยอมแพ้เลยนะนี่ฮะมันก็มีโหมดที่แฟนเหงียนกับแฟนไทยเข้าใจกันอยู่ตรงนี้ตรงจุดเดียวกันนะอ้าวนั่นคือการฮีลใจแล้วครับและนั่นก็คือความอบอุ่นของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยวันนี้นำมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า